วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีหาโหนดกับวัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในเกม Black Desert นะครับ หลักๆจะมีอยู่ สอง วิธี วิธีแรกให้ทุกคนกดคู่มือการผลิตขึ้นมา แล้วพิมพ์วัตถุดิบที่ตัวเองต้องการสักหนึ่งอย่าง อย่างเช่นผมจะหาไม้เมเปิล ก็พิมพ์ลงไปในช่องได้เลย ให้ทุกคนสังเกตที่ตรงคำว่าสร้างฐานการสำรวจ ตรงนั้นจะเป็นโหนดที่มีไม้เมเปิลอยู่นะครับ โหนดแรกก็คือป่าแห่งความสันโดษ ทีนี้ต่อมาให้เราปิดหน้าต่างตัวนี้ไป แล้วกดแผนที่ขึ้นมาครับ ให้ทุกคนมองไปที่มุมซ้ายบน มันจะเขียนว่าชื่อฐาน ให้เอาเมาส์ไปคลิก แล้วพิมพ์ชื่อโหนดที่เราเพิ่งดูมาเมื่อกี้ ก็คือป่าแห่งความสันโดษ เสร็จแล้วมันจะมีโหนดขึ้นมา ให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกไปมันจะพาเราไปที่โหนดนั้นเลยครับ หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่โหนด มันจะบอกว่าเราสามารถขุดอะไรได้บ้าง เราก็ส่งคนงานมาขุดได้เลย แต่วิธีนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่สองอย่างก็คือ อย่างแรกเราจะต้องมีความรู้ที่โหนดนั้นๆก่อน และอย่างที่สอง บางโหนดก็จะต้องใช้กำลังในการแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อที่จะสามารถมองเห็นวัตถุดิบที่อยู่ในโหนดนั้นได้ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ เราจะต้องเดินมาเปิดโหนดด้วยตัวเอง ทีนี้วิธีหาโหนดวิธีที่สอง ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่ ยังไม่เคยเปิดโหนด และไม่รู้ว่าโหนดนั้นๆอยู่ที่ไหน ให้เราเปิดเว็บนี้ขึ้นมานะครับ ในเว็บนี้จะบอกหมดเลยว่า โหนดแต่ละโหนดอยู่ที่ไหน เราสามารถพิมพ์ชื่อโหนดที่เราหาได้เลย อย่างเช่น ป่าแห่งความสันโดษ ทีนี้พอเราพิมพ์หาแล้ว มันจะขึ้นแค่โหนดเดียว เราอาจจะงงว่าแล้วมันอยู่ใกล้ที่ไหน อยู่เมืองไหน ให้เรากดกากบาทอีกทีนึง แล้วมันถึงจะเห็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆครับ อย่างเช่น ที่เราหาอยู่คือป่าแห่งความสันโดษ มันก็จะเห็นว่ามันอยู่ใกล้กับเวเลียและไฮเดล เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนไป สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ